ธาตุน้ำคือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขห้าและเลขหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดีสุดๆ ธาตุน้ำน้อยคือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขห้าและต้องเกิดหลังวันตรุษจีน การงานดีมากจากที่หยุดก็จะกลับมาขับเคลื่อนตัวได้ใหม่ มีช่องทางใหม่ๆหากไม่ย่อท้อก็จะเดินหน้าได้ดี มีคนให้การสนับสนุนมีโอกาสได้รับตำแหน่งการงานที่ทำสร้างรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และทำให้มีโชคลาภที่ดี หากจะเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็จะอยู่ได้ สุขภาพเริ่มกลับมาดีขึ้น ครอบครัวคุยกันดีหาโอกาสไปทำบุญช่วยคนป่วยกายภาพซื้ออุปกรณ์ช่วยคนพิการจะได้รับโอกาสที่ดี ธาตุน้ำใหญ่คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหก การงานเดินหน้าได้ดีมากมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ การเงินเริ่มมีเข้ามาหากควบคุมได้ดีจะเริ่มมีเงินเหลือเก็บ และหากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากและจะนำพาให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ไม่ยากจะมีโชคใหญ่สุขภาพที่เจ็บป่วยต้องไปหาหมอแล้ว ครอบครัวมีเรื่องไม่เข้าใจกันต้องยอมและขอโทษให้เป็น ไปบริจาคช่วยผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินจะลดการประทะ